คุณก็ต้องไปล็อกอากาศไว้เท่านี้ แล้วก็ล็อกน้ำมันไว้ที่ สองจุดเจ็ด มันก็เดินเบาได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่เรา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 จะไม่แบบนั้นเพราะเราเคยปรับ
ครับ
อ่าครับเคยปรับ ฉะนั้นถ้าถ้าเราไปปรับสกรูคุณต้องแลกมากับหัวคันเร่งหาย
คุณคุณคุณ
บิดไม่ดีเร่งไม่ติดมือ ถ้าคุณไปหมุนสกรูเข้า คุณก็ต้องยอมรับว่ากล่องจะเปลี่ยนโหมดอ่าครับ เมื่อไหร่ที่รอบเครื่องไม่ได้ตามคู่มือกำหนด กล่องก็จะเปลี่ยนโหมดทันทีครับ เป็นโหมดสำรองทันที
โหมดโหมดสำรองนี่ก็คือตั้งแต่หนึ่งสองสาม
อะไรก็ได้ที่มันที่พยายามที่จะเดินเบาได้
ถ้ามันถ้ามัน
ที่ที่พยายามประคองรอบ
ถ้ามันบางมันก็ไปไปศูนย์เลยนะอาจารย์
ใช่ครับมัน
ถ้ามันหนามันก็มาหนึ่งมาสอง
มันก็จะพยายามประคองรอบให้ได้ตามที่มันกำหนดนั่นแหละ
อืม
เพราะมันไม่มีตัวตั้งรอบ แต่ถ้าเป็นสกูปปี้ตัวเก่าเป็น ซี บี อาร์ เป็น พี ซี เอ็กซ์ มันก็ไม่ได้สนใจ
มันไม่มีตัวตั้ง
อ่า มันมีตัวตั้งรอบชดเชยให้
เดี๋ยว มีมีตัวหนึ่งนี่ผมยังนอนคิด สมมติว่าโหมดมาจากโรงงานคือศูนย์
ครับ
ผมจะอยากได้โหมดศูนย์เหมือนเดิมนี่ผมทำยังไง
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เฮียใช้รถไปหรือยัง
ใช้ไปแล้ว
แล้วจะเอาเครื่องเดิมจากโรงงานมาจากไหน
เอาก็คือเวลาเราทำเครื่องใหม่ไง overhaul ใหม่หมดแล้วแล้วผมจะ
แล้วรู้ได้ไงว่าฝีมือเราจะร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่ก็ถือว่าบุญแล้ว
เดี๋ยว
เออ
ถ้าได้เก้าเก้ามันมาศูนย์ไหมอาจารย์หรือไม่ศูนย์
ไม่มาหรอกครับ
ไม่มาหรออ๋อ
เฮียทำเครื่องดีก็จริง หัวฉีดใช้ไปหรือยัง
อ๋อมันต้อง
ปั๊มแรงดันใช้ไปหรือยัง
ต้อง ใหม่หมด
แบตเตอรี่ล่ะ
จบเลยจบเลยทีนี้
เออ